ไปไปโอดิโอ วันนี้เธอไหลทุกคน นางน่ารักอะ่ะ เวลาเธอพูดกับพี่เบสอะทุกคน เธอพูดน่ารักมาก แล้วใดๆเธอจะขายลิปนะคะ เตรียมซื้อกันเลยจ้ะ เตรียมกระเป๋าเอลิที่มีอะโละทิ้งให้หมดนะ รอใช้ของลูกพวกคุณเลย รอใช้ของลูกพวกคุณเลยจ้ะ โละทิ้งให้หมดไอ้ที่ซื้อมาใหม่ๆอ่ะ ทิ้งเลย อุ้ยไม่ได้สิ รอก่อนลูกออกมาปุ๊บอะทิ้งเลยเด้อ ห้ามเก็บ น่ารัก เวลาเธอพูดกับพี่เบสแม่หนู ทอมลืมตัว เวลาเธอพูดกับผู้ใหญ่เนาะแม่ หนูอย่างงั้นหนูอย่างงี้ อืม นางน่ารัก เธออยู่เชียงใหม่จ้า ตอนนี้ไปเที่ยวหรือไปแข่งรถไม่รู้ เธอกำลังจะเที่ยวอยู่ค่ะ เอ็นดูอ่ะ เห็นไหมเธอ เอ่อ หมุนอะไรอ่ะ กล่องหมุนลูก เหมือนของเล่นเด็กอ่ะ ได้ลูกเขียวเหลืองทุกคน พรหมลิขิต ไปไปโอดิโอบอกพรหมลิขิต เราลิขิตเองหรือเปล่า
รถสดจ้า พ่อโจ ออกกล้องแป๊บเดียวครับ คนขับรถผม พอดีจ้างมาราคาหลักหลายล้าน พี่เบสอย่านะแม่มัมหนกบอกเธออย่าอย่านะ
อย่าเลย
อย่ามาเตาะ อย่ามาเตาะพี่คนขับรถ
ครับ กำกำกำลังออกไปครับ ขึ้นรถแล้วครับเดี๋ยวยืนยืนยืนอยู่อ่าตรงข้างหน้าข้างหน้าเต็นท์เลยก็ได้ครับ
แม่เบสฉันจองแล้ว
อ่าตอนตอนนี้กำลังกำลังจะออกเลยครับประมาณ ประมาณประมาณสิบสิบสิบนาทีนะครับยืนอยู่หน้ารถแล้ว
ไปดูภูเขาครับทุกคน เรามาเจียงใหม่ก็เจ้าเราต้องไปเบิงภูเขากันเนอะ
คนอื่นๆเขาไม่ตื่นหรอ
สวัสดี เขาตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> เขาไปไหนกันหมดแล้วพี่ปอนก็อยู่เซ็นทรัล
เอาเหรอ
แม่ทุกคนตื่นหมดแล้วนะ
นี่ก็ตื่นเช้าอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหน
หนูก็ไม่รู้ว่าใครไปไหน หนูทักมีอาบอกไว้ว่า ว่ามึงจะไปไหนไปเลยนะมีอา กูไม่ไป <laughs> ไปแอลผู้ไหนกับเจ้า ไปแอลผู้เรือ <laughs> ไปแอลผู้เขาเปาะกับเจ้า หนาหักปะลำปะเหลือ มาแอลเจียงดาว โอเค ซิกเกอเรต เธอรีบมาขายลิฟต์นะ เดี๋ยวลิฟต์หมดก่อน โอ้เดี๋ยวตังค์หมดก่อน กำลังค่ะ อุ้ย ต่อปากต่อคำ
กำลังเทสค่ะ
กำลัง test ค่ะ แม่ แม่ test แม่ train หนูในการพูดแบบนี้นะ
จริงเหรอ
หนู เธอแหละ
เชียงใหม่เรายังมา test เลยขนาดมาเชียงใหม่นะ
ใช่ คือเป็นลิปที่เราพกไปทุกที่นะ เพราะว่า
อืม
test ได้แค่วันสองสามแท่ง เพราะว่ากิมมิคของลิปเรามัน item มันเยอะอะ item นะ
detail
เออ detail <laughs> ตอนทีเล่นเกมบ่อย โอ้โหรถโคตรติด สิบเจ็ดโรบินสันเจอกันเจอกันจ้า ค่ะรีบเร็วปากแห้งแล้ว เอาสีผึ้งไปทาก่อนนะ <laughs> เหนื่อยว่ะ มาแอล มาแอลกวานพะเยาเจ้า กวานพะเยาคืออย่างวะ
เป็นเป็นกวนนะครับมันเหมือนเหมือนกับเป็นทะเลย่อมย่อมของพะเยาอะครับ
อ๋อทะเลย่อมย่อม
ใช่ครับ
พะเยาจากนี่ไกลไหมครับ
พะเยาพะเยาจากจากนี้ไปก็ร้อยร้อยกว่าโลครับ
อ๋อไกลไกลไกล
แต่ผมก็พะเยานะครับ
เอ้าเหรอ
เป็นเป็นคนเป็นคนพะเยา ครับเกิดเกิดที่พะเยาเลยครับ
โอ้เกิดที่พะเยาแล้วมาโตที่เชียงราย
ครับ
แล้วก็มาทำงานที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
โอ้โห พี่ขับแต่โซนเชียงใหม่เหรอครับ
ผมขับเชียงราย
อ้าวขับเชียงราย
ใช่มันผมผมขับไปไปมาๆครับแต่แต่ส่วนมากก็เชียงราย
โอ้ พี่เคยมาขับให้นักแข่งไหมครับ ปีที่แล้วได้มาขับให้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาเลยครับ
เอาเหรอ
ผมเพิ่งเพิ่งมาขับได้ ได้สองสามเดือนเองครับ
โอ้
ขับรถนี่นะครับ ตอนนั้นทำทำงานประจำ
ดีเลยดีเลย อยากไปทำงานประจำที่กรุงเทพไหมครับ อ๋อ <laughs> มีประมาณแปดเฉดสีครับ ดีดีดีชวนมาด้วย น้องพูดน่ารัก หยังไผถามหยังนะ ไหนขอเราบอกเพื่อนสปอย โอ้ยท่านได้เข้าห้องเขา หยังอยู่เนี่ยอยู่เสี่ยงไหม สั่งโปรตีนกับสปอย แม่คิดดู หนูตัวคนเดียวขนาดนี้ มันให้หนูสั่งโปรตีนหกกระปุกมันเป็นบ้าเตี่ย
โปรตีน
โปรตีนแอร์เวย์
อ๋อ
จะไม่จะเป็นบ้าที่คนสั่งโปรตีนหกกระปุก อ้าวพี่เบส มัมโนขอดูหน้าเธอ <laughs> โอเคหรือยัง ที่หนึ่งต้องมา ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป ที่หนึ่งให้เขา ขอที่สองให้ฉันจะได้ไหม รบกวนเธอเกินไป หรือเปล่า พี่ส่วนมากเขามาเที่ยวมาเชียงใหม่เขาต้องไปเที่ยวที่ไหนครับ
ถ้ามาก็ อินทนนท์
อืม
ม่อนแจ่ม
อืม
อ๋อเป็น feel ดอยเลย
แม่กำปอง
ไปกินหมูกระทะกันบนดอย
ประมาณนี้ครับ
อู้ดีนะ แม่กำปอง ว่าแต่เราจะไปขึ้นเหนืออยู่ สิบเจ็ด สิบแปด ผาสองฤดูดีไหมครับ
เอ๊ะ
ใช่ปะ
เมื่อเมื่อกี้ที่ที่ที่อีกคนที่แบบที่ที่เราจะไปรับเนี่ยเขาบอกว่าจะไปม่อนกูเวนอย่างนี้นะครับ
โอ้ใช่ เรานี่แหละ <laughs> ที่แรกผมอยากไปไหว้พระที่นั่นครับ
อ๋อ แต่อันนี้คือวัดวัดนี้คือสายมูครับ
อืม
วัดวัดวัดนี้นะครับ แต่มัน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 เป็นเส้นมันเป็นเส้นออกออกที่ดอยสะเก็ด แต่ว่ามันมันเราเราจะออกไปเชียงรายประมาณเนี้ยครับมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นเส้นขาออก
อ๋อ
กูจะไปไหว้ไหมล่ะ
ครับ
หนูว่าไปไหว้สิบแปดดีกว่า ผ่านอยู่มั้ง ไปแข่งรถหรือไปเที่ยวเนี่ย แข่งรถด้วยเที่ยวด้วยครับ นี่แหละการ balance ชีวิต เที่ยวเที่ยวเยอะกว่าทำงาน
Work Life Balance
<laughs> Yes work life balance Thank you my boss my bo ขอให้ได้ที่หนึ่ง ดื่มอะไรอ่ะ กาแฟจ้า กาแฟส้มเนาะจะได้สดใส ตอนบ่ายสองครึ่ง <laughs> ไปห้วยดึงเท่า ดึงเท่า แม่อะไรอ่ะ สิบเจ็ดไปร้านพี่บอยนะจ๊ะ เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมา เมื่อเธอหนาวเธอก็มีเปลวไฟ เมื่อเธอหิวเธอก็มีข้าวปลาเตรียมไว้ เมื่อกระหายสาย ตามจริงเราทะลุข้างหลังก็ได้นะพี่
ใช่ที่เราออกเมื่อกี้นะ
เอาเหรอ
ใช่เราถ้าออกมาตรงนี้นะ
อืม
ก็ลืมไป
เออไม่เป็นไรพี่ให้อภัยได้ มีร้าน ร้านเบียร์คราฟ
อ๋อวันก่อนมากินกาแฟตรงนี้
เหรอจะเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่แต่หนูก็เดิน มันมีข้าวราดแกงอยู่ตรงนี้หนูมากิน ไม่ไกลจากโรงแรมเรามาก แม่เชื่อว่าหนูทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้
ฉันทำได้
แม่ ฉันทำได้
ต้องไปดู The Set ฉันทำได้ฉันทำได้
ที่เขาต้องเหมือนบูมบูมกัน ฉันทำได้
เออ
ฉันทำได้ ฉันทำได้ สนามนี้ขอโพเดียมนะ ใช่ เสียงผมเพิ่งตื่นนะครับ แล้วคราวนี้แบบสั่งขี้มูก โอ๊ย เรียกอะไรล่ะ สั่งน้ำมูก ลิปสีสวย แม่มีคนบอกว่าลิปสีสวย sorry ไม่ใช่ลิปที่เราขาย
แล้วมันก็อยู่ในเนื้อที่เราแบบ
ใช่ เนื้อที่เรามองอยู่